Letter Logo Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรแบบนี้ทำง่ายๆนะครับ มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Type Tool เลือกเครื่องมือ Type Tool มาแล้วก็มาเลือก Select พื้นที่ในการพิมพ์นะครับ พี่จะพิมพ์คำว่า Good นะครับ G O O D หลังจากนั้นเราก็ Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้พี่จะเพิ่มไซส์เป็น 300 นะครับ กด Enter ลักษณะ font style จะเป็นลักษณะของฟอนต์โบแบบนี้ 300 เล็กไปก็เอาสัก 400 แล้วก็ Enter หนึ่งครั้ง จัดวางให้เป็นรูปแบบ Align Center แบบนี้นะครับ คลิปนี้ที่เราจะทำกันนะครับ ก็คือ ตัวอักษรเนี่ย เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ยังสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราพิมพ์ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้พี่จะ select แล้วก็ Ctrl T นะครับ เพื่อพี่จะดูความห่างระหว่างตัวอักษร ตรงนี้มันเซตค่าเอาไว้ที่ 0 นะครับ เพราะนั้นพี่ต้องการให้มีความห่างเยอะ ขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเงานะครับ อันนี้พี่จะเพิ่มค่าไปก่อนเป็น 50 ความห่างระหว่างตัวอักษรมันก็จะห่างขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Windows มาเลือก Appearance นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ Shift บวก F6 นะครับ ว่าได้ Appearance มาแล้วนะครับ พี่ก็จะ มาเลือกตรง Add New Fill แบบนี้ Add New Fill เสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะเปลี่ยน Fill เป็นสีขาว เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ จากนั้นเราก็มา Add New Stroke แล้วก็ดึง กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ดึง Stroke ให้มาอยู่ข้างล่าง Fill แบบนี้ Stroke มีความหนาที่4 point Stroke จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกตรง Stroke เอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้ ติ๊ก Preview ตรงนี้พี่จะป้อนค่า 0.5 พิกเซลนะครับ Horizontal 0.5 พิกเซล Vertical ก็ป้อนเป็น 0.5 พิกเซล ตรง Copy พี่จะเลือกเป็นสัก 10 Copy ก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกพื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกพื้นที่ว่างๆเราจะสังเกตเห็นว่า มันมี เส้นหนาๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันทับซ้อนกันอยู่นะครับ ตรงนี้พี่จะลองเลื่อนไปนะครับพี่จะลองเลื่อนไปแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีเงา มันจะเป็นเส้นๆนะครับตรงนี้สำหรับตรงนี้นะครับพี่จะ โอเคไปก่อนนะครับโอเคไปก่อน แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเพื่อเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่ Appearance นะครับ มาที่ Transform เราต้องการที่จะแก้ไขนะครับ ตรงนี้พี่จะตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ มันจะได้เห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับสำหรับตรงนี้พี่จะลด Copy ลง ลดจำนวนลง แล้วก็ จะทำให้มันเลื่อนลงมา ถ้าเราใช้ค่าแบบนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ต้องการให้เลื่อนลง ให้มันอยู่ลักษณะนี้ นะครับ เราสามารถที่จะปรับ ถ้ามันไปทางซ้าย ก็จะไป ก็เลือกตัวเลขไปแบบนี้ ถ้าให้มาทางขวา เราก็สามารถที่เพิ่มค่าตัวเลขไปได้แบบนี้ นะครับ ที่พี่เพิ่มความห่างเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดเราไม่เพิ่มความห่างนะครับ ตัวมันก็จะทับซ้อนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพี่ต้องการให้มันไป ทางขวาทางซ้ายนะครับ ขอโทษทีครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้ อย่างที่เราพอใจแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคออกมา หลังจากนั้นสีพื้นนะครับ เราจะสังเกตว่าสีพื้น มันเป็นสี gradient นะครับ เราก็มาเลือกที่ fill จากนั้นก็เปลี่ยนสีพื้นเป็นสี gradient สีใดก็ได้นะครับ อันนี้พี่จะเลือกเป็นสี summer แบบนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ Windows มาเลือก gradient แบบนี้ ตรงนี้เลือกเป็น linear จากนั้นตรงนี้พี่ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีประมาณนี้ หลังจากที่เปลี่ยนสีเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเลือกที่เครื่องมือ gradient เนี่ยนะครับ จากนั้น เราก็จะเห็นว่าเครื่องมือ gradient อยู่แบบนี้นะครับ พี่ก็จะเอา เครื่องมือมาวางไว้แบบนี้ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นลูกศรโค้งๆอย่างนี้นะครับ เราก็กดชิปค้างไว้จับหมุนนะครับ หมุน เราจะสามารถปรับสี ในการ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอากดค้างไว้แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ สามารถที่จะปรับสีได้ เนี่ยครับ อย่างที่เราต้องการ เมื่อเราปรับอย่างที่เราจนเราพอใจแล้ว เราก็คลิก ทิ้งไปหนึ่งครั้ง เราก็จะได้เครื่อง ได้ตัวอักษร ที่เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะครับเราสามารถพิมพ์เพิ่มหรือว่าจะเปลี่ยนคำ ก็ได้นะครับ Good แล้วก็พิมพ์เพิ่มเป็น ตรงนี้ หรือจะเป็น Goodbye อันนี้มันเกินไปนะครับ เราก็ต้องลดตัวลงมานะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ create outline เพราะฉะนั้นเราจะสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงคำได้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ Letter Logo Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรแบบนี้ทำง่ายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ